สวัสดีครับล้อคู่นี้ก็เป็นของ Giorno ครับส่งมาจากบุรีรัมย์ก็คือรถ0 โลแหละ เป็นของพี่ผมเอง เขาอยากได้มานานแล้วแกเพิ่งไปออกรถมา ลอกสีเคลียร์ผิวทุกอย่างก็คือยิงทรายแช่น้ำยาเคลือบรูติดเทปหน้าสัมผัสต่างๆครับ ลง layer แรกก็เป็นน้ำเงิน candy ครับ ตัวล้อ Giorno คือวัสดุดีมากครับค่อนข้างดีเลยผมทำมาน่าจะคู่ที่2แล้วยังไม่เคยเจอเม็ดเลย หน้าล้อนะ layer แรกผมอบที่200องศา10นาทีครับต่อมาเป็นพื้นคมแล้วก็มาลงเป็น clear candy ปกติครับ เหมือนเดิมไล่ซอกก่อนครับซอกแกนกลางก่อนแล้วค่อยมาเก็บขอบ ตัวล้อมันค่อนข้างเล็กครับแล้วมันพ่นง่ายซอกมันไม่ได้ลึกมากมันก็จะมีแค่ตรงเบ้าตรงจานนี่แหละที่มันลึกกว่าเพื่อนครับ เสร็จผมก็จะอบที่200องศา40นาทีนะครับ น้ำเงินทุกครั้งที่ผมทำก็คือเตาผม3หัวเนาะตู้2เมตรก็จะอบเวลาประมาณไฟ200ครับ40นาทีก็ประมาณนี้เวลาโดนไฟก็ชิ้นงานประมาณนี้ครับ สำหรับผมอะถ้าน้ำเงินอะ เป็นล้อเวฟอะครับมันจะขึ้นประมาณสัก20นาที30นาทีอันนี้คือสีเฉดมันจะขึ้นละ แต่ถ้าเราอบพวก10นาทีอย่างเงี้ยพวกตระกูลน้ำเงินนะครับมันจะออกเป็น น้ำเงินด่างๆซีดๆหน่อยซึ่งมันไม่สวยครับพยายามไล่ไป แต่ละล้อวัสดุไม่เหมือนกันครับเวลาที่ใช้ก็แตกต่างกันออกไปเนาะก็เพื่อนๆก็เช็คดูเอาแล้วกัน ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่เพจ 92 Powdercoat อยากทำอะไรไงก็ทักมาถามได้ครับผมอยู่สารคามนะครับผมไม่มีหน้าร้านเป็นแค่ห้องทำงานเล็กๆก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ